สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น Galaxy Eye Tachyon เหมือนเดิมนะ ตอนนี้เริ่มก่อนครับ มือแรก ก็ไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะ เพราะว่าไอ้นี่มันก็เล่นได้แค่ลูเบเลียนใช่ไหม และส่วน ไอ้ Tachyon Primal เนี่ยครับ ถ้าเกิดไม่ได้ control มาเอ็กซีก็โดดไม่ได้นะ แต่ว่าเรามี hand trap ครับ เบิ่มๆนะสามใบเลย ตัวนี้เริ่มก่อนครับ มีแค่ลูเบเลียนเล่นลูเบเลียนก่อนก็ได้นะ เพราะว่าลงเป็นไอ้แมกนามัสครับ มันก็ได้ search เป็นชวัชชายมาเล่นต่อตาหน้าใช่ป่ะ ไม่หนึ่งครับ ลูเบเลียนเลย โอ้โหดีดีโคนะดีดีโคก็เอาเรื่องนะ จากที่จะได้เล่นตรงนี้ครับ กลายเป็นว่าอาจจะช้าไปหน่อยนะ แต่ว่าไม่สามารถครับ ถ้าจะเล่นเลยเงี้ยเรารีมูฟลงก็ได้ใช่ป่ะ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน รีโซครับ โดนรีมูฟนะก่อนชามาครับ search เป็นแมกนอขึ้นมา แล้วก็เซตเป็นทีนิวครับ แล้วก็ผ่านเลยนะ ส่วนตัวคิดว่ายังไม่ต้องรีบเล่นก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าเรา search ชวัชชาย end phase เนี่ยมาเล่น turn ฝั่งข้ามมันก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมเพราะงั้นเดี๋ยวเรารอจบ turn ฝั่งข้ามครับ ถ้าเกิดเขา set board ปุ๊บเนี่ย เราค่อยรีมูฟลงฮะรีมูฟดีดีโคลงก็ได้ จะได้ search ชวัชชายตอน end phase ครับ พอเริ่ม turn ปุ๊บจะได้แบบอาจจะได้เล่นเลยเนาะก่อนตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มเลยครับ ไอ้นี่ครับ ช่วงนี้ โดนไอ้ยูนิคอร์นเยอะมากๆนะจำไม่ได้มันปลดมาเท่าไหร่ปลดสามเต็มเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เจอบ่อยมากๆครับ กลายเป็นว่าจากปกติที่ไม่ค่อยชอบที่จะโยนแม็กซี่ครับ กลายเป็นว่าจำเป็นจะต้องโยนนะ เพราะว่าด้วยความยากจนครับ เราใส่มาแค่หน้าระบายครับ ถ้าเกิดฝั่งข้ามตั้งเป็นยูนิคอร์นปุ๊บเนี่ย แล้วเราโยนจังหวะสองปุ๊บจ้า ฝั่งข้ามรีมูฟแรกครับ เป็นดาโกเซียน อาจจะเล่นยากขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดเขารีมูฟเป็นแทยอนครับ แพ้เลยนะ เพราะว่าตัวสู้เราแทบจะไม่เหลือซากแล้ว เพราะงั้นก็ ใช้เป็นแม็กซี่ไปก่อนแหละ เผื่อติดก็จะได้อะไรคืนมาบ้างนะ ถ้าเกิดโดนจริงๆอะไรเงี้ย เผื่อจูอิมเปอร์มาช่วยได้ ออกฝั่งข้ามไม่สู้นะครับ เซตแล้วก็ผ่านเลย จัวครับ โอ้จัวเป็นคาวดากอนครับ ถือว่าดีใช้ได้นะ เพราะเมื่อกี้ฝั่งข้ามไม่ลงบอลใช่ไหมทำให้แม็กนามาครับของเราอะลงใน turn ฝั่งข้ามไม่ได้ ต้องเก็บมาเล่น turn ตัวเองนะ มันก็ช้าไปนิดหน่อยครับ แต่ว่ายังดีครับ เราจั่วตัวเล่นมาแล้ว เป็นคาวดากอนนะ ไม่หนึ่งครับ เช็คของครับ แม็กนามัสนะ รีมูฟครับ สเปรย์ โอ้ยไอ้มอนี่ วาราชิอ่ะ ไม่เจอนานมากๆนะ วาราชิทำไมเดี๋ยวนี้เขาต้องใส่วาราชินะ มันมี deck ไหนที่มัน ต้องใช้ อาจจะเล่นกับไอ้นี้ก็ได้ป่ะ เล่นกับฟินสมิธใช่ไหมเพราะฟินสมิธมีการแบบเก็บจากหลุมอะไรอย่างนี้ วาราชิปุ๊บ แม็กนามัสก็ลงไม่ได้ครับ ช่างหัวมัน ไปเล่นตาหน้าก็ได้ รีโซครับ อ่าที่เราก็ไปต่อครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เพิ่งเคยเห็นเลย เราเป็นคาวดากอนครับ อีกฝ่ายก็เปิดเป็นสกิลเดนนะ ก็ อย่างว่าครับมันเป็นแบบวัฏจักรนะ ถ้าเกิดตอนไหนที่แบบ meta แรงๆปุ๊บเนี่ย คนก็จะเอาพวก anti-meta พวก stun มาเล่นกันครับ เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยก็จะเจอเยอะมากๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเจอเป็นฟรีสมิธหรือว่าเป็นบูไอเงี้ย เปิด skill drain มันก็น่าจะจบเลยครับ เพราะบูไอตอนนี้ครับมันต้องไต่พวกตัวเล็กๆนะ ส่วนฟรีสมิธก็ run combo ครับ ถ้าโดน skill drain ก็เจ๊งอยู่แล้ว แต่ว่าตรงนี้เราไป deck ตีครับ มันจะพอไปต่อได้บ้างครับ แต่ว่า advantage จะลดลงเยอะมากๆนะ เฮ้ยเราไปต่อครับเอฟเฟกของคาวดากอนครับ tribute ตัวเองครับเป็นคอร์สนะแล้วค่อย special ครับเพราะตรงนี้ไม่มีปัญหานะเอฟเฟกไป active ในหลุม tribute เลย ออกเป็นไพมอลครับไพมอลไม่ได้ search ครับช่างมันนะเราตีครับวัดพลังเดี๋ยวละหวดรัวๆ ไม่ search ช่างมันแต่ว่าถ้าเกิดได้ search จากอะไรกว่านี้นะเพราะอย่างน้อยเอาเคาน์เตอร์มาเซตไว้ค่ะจะได้ได้เปรียบมากๆนะตอนนี้ก็ช่างหัวมาครับตีเลย อ่าตัวนี้ฝั่งข้ามเหลือแค่สี่พันครับตาหน้าถ้าฝั่งข้ามไม่มีอะไรครับเราก็ลงเป็นแม็กซ์มาครับลงไปแบบหวดรัวๆน่าจะพอได้อยู่ ไม่หนึ่งครับ อ่าผ่านเลยนะแปลว่าไม่มีของครับมีแต่อะไรเนี่ยมีแต่ hand trap แล้วก็ Skill Drain มั้งแต่ว่าพวก deck Skill Drain พวกนี้ตัวยืนมันก็ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วป่ะมีแค่พวกสเก็ตบอร์ดพวกนี้แต่ว่า Skill Drain ก็เท่านั้นครับเราก็ตีไปเรื่อยไม่สนใจทั้งนั้น จัวครับโอ้โหจัวเวเลอร์นะมือนี้ก็มีแต่ hand trap นะแต่ว่าตามแผนเดิมครับแม็กนามัสเลย รีมูฟดีดีโคครับสเปรย์ แล้วก็ตบครับง่ายๆแหละไปเล่นอะไรเยอะแยะ อ่ะฝั่งข้าก็ไม่มีของสู้นะ ก็ปาเนี่ยครับผมอยากว่านะถ้าเป็น Skill Drain อ่ะเปิดได้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็น deck สมัยนี้น่าจะแพ้ได้เลยป่ะเพราะว่ามันไม่น่ามี deck ไหนสู้ Skill Drain ได้ครับแล้วมันแค่ใบเดียวด้วยป่ะแล้วใบเดียวฝั่งข้ามจั่วขึ้นมือแรกนี่สุดจะเชื่อเหมือนกันนะก็เดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามครับว่าเขาจะมา stun แนวไหนนะ อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามครับก็ ค่อนข้างประหลาดใจมากๆนะที่ไม่ใช่ Skill Drain ครับดันกลายเป็น ไอเอ็กโซเดียใช่ไหมเอ็กโซเดียครับเขาจั่วไม่เจอของนะอาจจะเพราะจั่วมาแบบค่อนข้าง brick ป่ะเพราะว่ามัน แปลกๆนะใส่กระทั่งไอของพันนี้อะรอยแยกใส่ deck Lockdown ใส่พวก ฝัดเกตไปนี่เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิด Skill Drain ปุ๊บเนี่ยเอ็กโซเดียลงปุ๊บ ก็ไม่ได้เอาใบเซตป่ะแล้วก็ไม่ได้ใน gauge ด้วยแล้วก็ไม่ได้พลังด้วยไม่เหลืออะไรเลยนะก็แปลกดีเหมือนกันนะก่อนดูไม่ได้ครับใบแรกเป็นเอ็กโซเดียห้าใบครับดีดีโคนะใส่ใบเดียวก็โดนตั้งแต่มือแรกนะเวลเลอร์ครับแม็กซี่เอ็กโซเดียหัวอุระละวาราชิ แล้วก็รีเทลลิกซีครับ โล่สามมีเป็นชิปเตอร์ด้วยนะ แล้วก็เป็นโกเลมครับสองเราโกเลมไปแล้วเพื่อนซีนะเดี๋ยวเรานี้ไม่โดนเพราะไม่โดนแล้วเราเล่นไม่ได้นะ คนป่าครับบูไอพัดเก่าครับกุญแจสามนะแล้วก็ฟิวสองครับรอยแยก deck Lockdown ใบนี้ค่อนข้างเก่งนะถ้าสองฝ่ายไม่สามารถ search การ์ดจาก deck ขึ้นมือได้ครับนอกจากการจั่วนะแต่ว่า monster จะไม่ถูก special จากจาก deck ด้วยก็คือห้าม special จาก deck กันแหละแต่ว่ามันจะถูกทำลายใน standby phase ที่สองนะหลังจากที่มันใช้ก็คือว่าใช้ turn เราปุ๊บ standby phase ฝั่งข้ามพังพอมา turn standby phase เราปุ๊บก็พังเราก็เล่นต่อได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ Super Fusion ครับสามใบชีนิ้วหนึ่งครับ แล้วก็โอเบริเดตครับ base นะใบดีใบเพิ่มพลังใช่ไหมอิมเปอร์ครับแล้วก็ใบระเบิดบอร์ดพระเจ้าใหญ่ครับ ไอไหกำยานแล้วก็ Skill Drain นะก็ค่อนข้างแปลกครับไม่รู้ว่าจัด deck มาจะเอาอะไรกันแน่นะเพราะว่ามันเหมือนมันแบบหลายๆอย่างที่มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยใช่ไหมล่ะก็ปานนี้กันครับผมเดี๋ยวไปดูไทสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับ ตอนนี้ก็ทอยเหรียญแพ้นะ ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ มือแรก มี hand trap ใบเดียวครับ เป็นอีเปอร์นะ เทียบ เดี๋ยวนี้มันหยุดใครไม่ค่อยได้ใช่ไหม ที่เหลือก็เป็นพวกใบเล่นครับ ยังดีนะมีใบแบบแปลงร่างใช่ไหม เอาไว้เปลี่ยน ใครดีธาตุแสงลูเบเลียนหรือว่าเนบิวล่าก็ได้ออกเป็นชวาชายได้เล่นได้นะ แล้วก็ Dark End ครับ Dark End special ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว เพราะงั้นไม่น่ามีปัญหาอะไร ตรงนี้ฝั่งครับเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ โอ้เซตหนึ่งครับ แล้วก็เปิดเป็นไอ้นี่นะ Decisive Battle ครับ ก็เป็นการ์ดของพวก stun ใช่ไหมใบที่เขาเล่นกันอะถ้าเกิดการ์ดจะถูกทำลายก็จะสามารถส่งมอนฟิวชั่นครับ พวกเอาบัสอะจาก deck ลงหลุมได้ฮะ แล้วก็จะ negate การทำลายหรืออะไรนั่นแหละ แล้วก็ end phase ไอ้พวกนั้นก็ได้เสริมนู่นนี่นั่นเนาะก็ ค่อนข้างน่ารำคาญครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะ ช่วงนี้ใครๆก็เล่นแบบ anti นะ ถ้าไม่เล่น meta ก็เล่นพวก anti กับ stun อะไรพวกนี้ก็ ค่อนข้างน่าเบื่อเนาะ โอ้เซตสองครับเต็ม max นะ ถ้าเกิดเป็น skill deck สักใบนะน่าจะหาน่าดู ตัวนี้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจั่วมาก่อนนะ เราเล่นไปก่อนเผื่อฝั่งข้ามจะไม่มีของนะ โอ้จั่วตัวซ้ำด้วย ฝั่งข้ามเล่น deck กับน่าเกลียดไม่พอจั่วโคตรกากนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ยังพอได้อยู่นะ ไม่หนึ่งครับเหมือนเดิมครับ เช็คของครับโรเบเลียนนะ ทิ้งปุ๊บ search search เป็นแม็กนามัสนะครับ แล้วก็ใช้เป็นแปลงร่างนะครับ เพราะเมื่อตะกี้ตอนเราใช้เป็นรูเบเลียน search ปุ๊บ มันไม่ขึ้น chain อะไรครับ เพราะงั้นไอ้นี่น่าจะสำเร็จนะ ยัดโรเบเลียนไปเลยครับ เพราะตัวเดียวก็พอละ เป็นชวาชายครับ แล้วก็บอร์ดโล่งครับ ชวาชายครับนำไปก่อนเลย เพราะตรงนี้ครับ ถ้าเกิดชวาชายพลาดพลั้งอ่ะ เรายังสามารถใช้เนบิวล่าครับ สเปรย์คู่กับไอ้ Dark End ได้ครับ ลงไปยืนไว้ก่อนนะ แล้วก็เอ็กซีขึ้นเป็นแปดแปดอะไรของเราไปเรื่อยๆได้ สเปรย์เป็นสไปรัลครับ แล้วก็เอ็กซีเลย เอาเป็นดากูเซียนครับ เหมือนเดิมนะ ตามสูตรเลยครับ โอ้ย Punishment นะ มาแปลกได้มานี่ ยังดีครับ อย่างน้อยเรายังได้ search นะ เพราะเดี๋ยวเราเอ็กซีคู่นี้ขึ้นเป็นแทยอนเลยก็ได้ เดี๋ยวตัวนี้เรา search เป็นเคาน์เตอร์มาก่อนเลย ดีโซครับ search นะเป็นเคาน์เตอร์ครับ แล้วก็ไปต่อครับ เอฟเฟกต์ของเนบิวล่าครับ สเปรย์มันคู่กับมังกรแปดดาวได้ เราไปเลย แล้วก็เอ็กซีครับ ออกเป็นไทยอนนะ อันนี้เรามีหนึ่งเคาน์เตอร์ครับ ใช้จากมือได้ด้วย ตรงนี้ลงปุ๊บฝั่งข้ามใช้เป็น ไอตัวแมงกะพรุนนะ ตัวนี้เก่งมากๆนะครับ มันเปิดปุ๊บใช่ ชี้ monster ฝั่งข้ามหนึ่งตัว ชี้เสร็จปุ๊บ ทิ้งมือครับ เราค่อยรีมูฟนะ ความเก่งของมันคือมันชี้เป็นคอร์สครับ แล้วค่อยทิ้งเป็นผลนะ ถ้าเรา negate เนี่ยเขาจะไม่เสียเลยเลยนะ เพราะว่าตัวนี้มันก็ค่อนข้างจะบังคับใช่ไหมเพราะว่ามันเขาทิ้งมือปุ๊บแล้วจะรีมูฟทิ้ง และตัวไปต่อเราจะเหลือแค่ แมกนามัสตัวเดียวครับ ซึ่งมันไม่น่าจะสู้ไหวนะ ตัวนี้ช่วยไม่ได้ครับ เราก็ต้องเอาไว้นะ ใช้เคาน์เตอร์ครับ negate เลย ตีโซครับ อ่ะทีนี้เราก็ไปต่อครับ เอฟเฟกของแมกนามัสนะครับ รีมูฟเลย เขาโม่เป็นเอาเมื่อกี้ลืมดูไปนะเขาโม่เป็นไอตัวสปินนี่ แปลกๆนะเพราะปกติมันน่าจะมีตัวอื่นที่เก่งกว่าป่ะเป็นอัลเบียนที่เสิร์ฟพวกฟิวชั่นอะไรพวกนี้เนาะ เพราะนี่บอกว่าไงในช่วง end phase ใช่ถ้าการไม่ตกหลุม turn นี้ จะสามารถ search สปริงแกนหรืออัลบัสขึ้นมือได้นะมันก็ดูไม่น่าจะมีอะไรหรือเปล่านะ ไม่ต้องมาครับกดเทคเลยเดี๋ยว end phase ค่อย search แล้วก็ทีวีครับขึ้นเป็นลูเบเลียน อ่ะทีนี้เอฟเฟกต์ลูเบเลียนครับเอาเป็นรีเกมาแปะไว้ก่อนตาหน้าฝั่งข้ามเล่นมอนปุ๊บอย่างน้อยจะได้เป็นแมกนามัสขึ้นมาแล้วก็รอ search turn หน้าไปเล่นต่อได้ แล้วก็ไปต่อครับสไปรัลครับมี monster แสงหรือมืดครับสองตัวนะสเปรย์ได้ แล้วก็ battle เลยครับตีไปก่อนนะเพราะเดี๋ยวไอ้นี่มันจะ negate ใช่ไหมล่ะ ตีเลยถอครับ โอ้ย สาหัสนะเป็นเกเดนครับเกเดนนี่มันเป็นของเก่าประมาณนี้ครับเอฟเฟกต์ค่อนข้างน่ารำคาญมากๆนะไอ้ที่บอกว่า ถ้าเกิดการ์ดเนี้ครับที่อยู่ใน main monster zone ถูกทำลายด้วย battle หรือกับดักครับ แล้วก็ส่งลงหลุมอ่ะสามารถชี้การ์ดหงาย monster หงายของฝั่งข้ามหนึ่งตัวครับยึดไปเลยนะเอาการ์ดใบนี้ไปเสียบเป็นเวทสวมใส่ครับแล้วก็ยึดไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ที่เป็นเวทสวมใส่อยู่ครับ ออกจากสนามทำลายตัวที่ตัวที่ยึดมาด้วยก็คือตรงนี้โดนยึดเลยนะแบบเนียนๆเลย แต่มันก็ช่วยไม่ได้จริงแหละ ตัวยึดครับ แล้วก็ main สองครับตรงนี้ปล่อยไว้ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะเพราะดูอันตรายไงก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปต่อเลย เอ็กซ์ ครับขึ้นเป็นไซเฟอร์ครับ แล้วก็ไซเฟอร์นะเดี๋ยวถอดแล้วก็ยึดมาก่อนใช่ไหมแล้วค่อยเอาเป็น ไอดีที่มันทับได้ไอ้นี่ ฟัวเมอร์ครับเอามาทับไทยอนนะแล้วก็สั่งยิงได้เลยวันนี้ ยึดมาครับ แล้วก็ เอ็กซ์ ทิ้งเลย แล้วก็เซฟไปก่อนครับตรงนี้ตอนแรกกะว่าจะยิงนะแต่ว่า ไม่ชัวร์นะฝั่งข้ามเขาใส่เอ็กต้าอะไรบ้างครับสมมติว่าเรายิงโมยิงสู้อย่างเงี้ยแล้วเขากดเทคเพื่อที่จะส่งมอนจาก extra deck ไปเงี้ยแล้วให้มันเป็นใครที่ส่งผลกับเกมอาจจะลำบากครับเพราะว่าตรงนี้เรามีมอนใหญ่ประมาณนี้น่าจะพอใช้ได้แล้วก็ พันเลยเอฟเฟครับ search เป็นไพมอลนะครับตัวนี้มี monster เอ็กซีครับไพมอลสเปรย์ได้สเปรย์เสร็จปุ๊บ search กับดักเคาน์เตอร์ครับตาหน้าจะได้เอาไว้เซตแล้วก็เล่นต่อได้อะไรอย่างนี้ เม็ดหนึ่งครับ โอ้เป็นในนี่นะ Clockwork Knight ครับอันนี้น่าจะเป็น stun แบบแน่ๆแล้วเพราะไม่น่าจะมีอย่างอื่นที่ใส่อันนี้หรอก โหจระเข้นะไอพวกนี้เทคจะคล้ายๆกันนะไองูนี่ถูกทำลายจาก battle แล้วก็กับดักใช่ไหมจระเข้ครับถูกทำลายจาก battle หรือว่าเวทมนต์ครับจะได้ยึดมอนนะตัวที่เขาตั้งตีปุ๊บแล้วตีปุ๊บเนี่ยเขาก็ยึดได้ครับทีนี้โดนยึดตัวใหญ่นะโดนยึดไม่พอครับมีเอฟเฟกต์ถอดยิงด้วยนะ เอาแล้วก็หาคนมารับตีก่อนครับเอฟเฟกต์ของแมกนามัสครับแบบคาบลงมอนนะรีเกครับสเปรย์เบซัลหนึ่งตัวเป็นแมกนามัส end phase search ใครสักคนมาช่วย battle เลยครับก็ตีใส่ไซเฟอร์นะถูกทำลายครับยึดมอนหนึ่งตัว ยึดเสร็จปุ๊บตีต่อยนะแรงๆเบิ่มๆ แล้วก็ main สองครับโอ้เอาคุ้มเลยนะไอ้หมอนี่ถอดหนึ่งไส้ครับยิงการ์ดได้ใบหนึ่ง เขาเลือกที่จะยิงเป็นแมกนามาครับแต่ว่าจริงๆปล่อยไปก็ได้แต่ว่าเรามีเป็นลูบิเลียนใช่ไหมเผื่อภาพพังต้องใช้แปดดาวครับเพราะงั้นเราใช้เป็นอิมเปอร์ครับเลี้ยงไอ้แมกนามัสไว้ดีกว่า ตีซบเลย อ่ะผ่านเลยครับ ต่อ end phase ครับ search เป็นชวชายครับเพราะตรงนี้ฝ่ายข้าม control มอนที่พลัง สองพัน หรือมากกว่าครับชวชายโดดไปได้ จบครับโอ้อีเปอร์อีกแล้วนะอีเปอร์ก็พอได้อยู่มั้งเดี๋ยวตรงนี้ต้องหาทางจัดการพวกนี้ให้มันดีๆนะ เอฟเฟกต์ชวชายครับสเปรย์เลย แล้วก็ออกเป็น After Go นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะได้ถ้าเกิดถอดไส้ใช่ไหมมันจะได้สเปรย์เป็นโฟตอนมาสู้ต่อได้เพราะโฟตอนนะเวลาตีใส่มอนเอ็กซีมันจะเก่งนิดนึง เอ็กซีครับออกเป็น เก้าสิบเจ็ด นะครับ เก้าสิบเจ็ดเป็นถอดสองไส้ใช่ไหมแล้วก็ชี้มอนหนึ่งตัวครับจากเอ็กซ์เด็กหรือจากหลุมได้ครับตัวนี้ถ้าเราอยากยึดมอนครับเราชุบเป็นไซเฟอร์ก็ได้ค่ะไซเฟอร์ปุ๊บถอดไส้ยึดมาเงี้ยทางเราน่าจะพอสู้ได้อยู่นะเพราะฝั่งข้ามพอหมดแล้วแค่เราเคลียร์บอร์ดนี้ได้ฝั่งข้ามไม่น่าไปต่อได้ละ พอครับอ่ะเรียบร้อย ก็ไม่รู้ฝั่งข้ามกลัวนะว่าอาจจะกลัวเราเรียกเป็นนูเบลอนดากอนนะตีหมื่นอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราไม่ได้ใส่มานะเพราะงั้นก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรานะเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับว่าเขาจัดอะไรมาบ้างนะ อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น anti meta นะเต็มสูบครับโอ้โหรูปปั้นไฟโอ้โหมาครบเซตนะ ถ้าแสงเดี๋ยวนี้ไม่เก่งเหรอไม่แน่ใจนะถ้าแสงเดี๋ยวนี้ ก็ดูเป็น deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี่นะครับแล้วก็จระเข้กับงูนะจระเข้ใส่ตัวเดียวยังจะขึ้นมือนะแล้วก็งูแค่สองใบเองอะ อ๋อแต่ก็ยังดีโดนผู้รูปปั้นปะถ้าโดนรูปปั้นน่าจะหนักกว่าเมื่อกี้ เวลาครับรูปปั้นไฟรูปปั้นดินรูปปั้นแสงแล้วก็เป็นสปริงแกนครับไอ้นี่จะเก็บปะ ถ้าเป็น normal หรือ special สามารถชี้เกตแกนซีครับโกกอนด้านะหรือการ์ดสปริงแกน monster จากหลุมเก็บขึ้นมือได้ ก็ไว้เก็บไอ้นี่มาเพราะไอ้นี่บอกว่าถ้ามันอยู่ในหลุมอ่ะบนบอร์ดกันในหลุมจะจะจะชื่อโกกอนด้านะ อันนี้เป็นมาเจตี้ฟรีครับก็เป็นพวกเด stun นะถ้าเกิดมันยืนอยู่จะไม่ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถใช้เฟก monster ได้ก็เป็น skill เดนอะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นคาชาออคครับ ก็ค่อนข้างแปลกประหลาดนะที่ทำไมใส่เป็นออกนะออกมันจะได้เรียงหัวเด็กฝั่งข้ามแบบเป็นแบบ anti ประมาณนึงละมั้ง แล้วก็เป็น โอโรจิครับไอ้นี่เฮลดี้พิเซนนะ แต่นี่ซอมครับแล้วก็เวดันนะเวดันสุดแข็งแกร่งแล้วก็เป็นโล่ครับเอาไว้เล่นคู่กับไอ้พวกนี้แหละรูปปั้นเนาะ แล้วก็เวทของเกเดลครับเวทต่อเนื่องนะสามารถชี้เกเดลหนึ่งหนึ่งตัว ที่ควบคุมอยู่แล้วก็การ์ดฝั่งข้ามก็ทำลายนะแบบทำลายคนละใบอย่างงี้ถ้าเกิดเป็นพวกเกเดลเป็นจระเข้อย่างเงี้ยถูกทำลายใช่ก็ได้ยึดมอนฝั่งข้ามด้วยได้ทำลายมอนฝั่งข้ามด้วยอะไรอย่างงี้ แล้วก็ในช่วง end phase ครับสามารถสั่ง search การ์ดเกเดลหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้อ๋อก็เอาไว้ search พวกนี้นะถือว่าใส่มาไม่เยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็คอเวิร์กไนท์ครับก็เพิ่มพลังมอนเราห้าร้อยลดพลังมอนฝั่งข้ามห้าร้อยที่เหลือก็ช่างหัวมันแล้วกัน อันนี้ก็การทำลายแทนครับอ๋อใช่เอ็กต้าครับไม่ได้ใส่ตัวอื่นเลยนะก็ค่อนข้างน่าเสียดายครับที่ระแวงไปนะเพราะงั้นอัดตั้งแต่ turn แรกๆก็จบเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็เป็น Twin Twister ครับ Droplet ด้วยระเบิดพวงนะลูมูฟครับ อันนี้ก็เป็นไอตัวเทียบชี้แล้วก็ทิ้งมือรีมูฟใช่ไหม Punishment ครับโหใบเดียวก็โดนนะ แล้วก็เป็นไอดากอนพิเซนครับไหกำยานริวารี่ครับ skill เดนนะโหมีไอ้นี้ด้วย Demon Chain นะเก่ามากแต่ใบนี้ แล้วก็ไอ้นี่ห้าม search ป่ะ Mistake ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถ search การ์ดจาก deck ขึ้นมือได้นอกจากการจั่วนะอันนี้ก็ค่อนข้างเก่งนะแต่ไม่ค่อยมีใครใช้กันหรอกเพราะว่ามันไม่น่าจะเด็ดขาดสักเท่าไหร่เอ็กต้าก็ไม่น่าจะได้ใช้นะคิดว่าตัวที่ได้ใช้น่าจะมีแค่นี้แหละที่เหลือก็คงใส่มาอย่างนั้นละมั้งก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Galaxy Eye วันนี้นะครับโหเจอแบบ deck stun แบบยับๆนะก็หวังว่าจะเดินอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ